ระหว่างผู้ผลิต ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะครับคราวนี้ตลาดเนี่ยมีอยู่สองกลุ่ม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าตลาดตลาดเนี่ยมีอยู่สองตลาดเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ตลาดออนไลน์กับตลาดออฟไลน์นะครับ ซึ่งตลาดออนไลน์กับตลาดออฟไลน์เนี่ย ตลาดออนไลน์คืออะไร ตลาดออนไลน์คือในโลกโซเชียล ตลาดออฟไลน์คืออะไร ที่ไม่ได้ใช้สื่อโซเชียลนะฮะคราวนี้ในแผนการตลาดเนี่ย เราเองเนี่ยมองไว้ว่าเรามีท่านอบิดิน นะครับ ในระยะแรกเนี่ยท่านมีเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ DealDeen ดอท คอม เว็บไซต์ของท่านลงทุนมาแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เนี่ย ลิงก์เนี่ยลิงก์ของเว็บไซต์ DealDeen เนี่ยให้กับให้ให้ลงไปในเครือข่ายดาราให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเว็บไซต์หน้าตาประมาณไหนนะครับแต่ก็เป็นเว็บไซต์ของท่านเอง คือในอนาคตเนี่ย บางบางดี บางอาบิดินก็บอกผมว่า เดี๋ยวอนาคตดาราเองก็ต้องมีเว็บไซต์ของดาราแหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีงบประมาณที่จะจัดตั้ง เราก็เลยต้องใช้ของบางอาบิดินก่อน แล้วเราก็มีระบบโลจิสติก วันนี้นะครับ จริงๆฝ่ายตลาดเนี่ยไม่ได้ง้อฝ่ายไหนนะ ถ้าจะให้เกิดการค้าเนี่ย ส่งสินค้ามา ส่งสินค้ามา ส่งสินค้ามาปุ๊บ เราเอาเข้าเว็บไซต์ เราได้ขายแล้ว แต่วันนี้ทำไมเราถึงทำให้มันยุ่งยาก เพราะว่า ไม่ได้ทำให้มันยุ่งยากครับ เพราะเราไม่ทำให้มันยาก เพราะว่าเราต้องการให้มันเกิดระบบ เกิดบัญชี เกิดทะเบียน เกิดการประเมินสินค้า เกิดตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้ฐานตรงนี้ไม่แน่นเนี่ย เราส่งสินค้าไปยังไง มันก็จะส่งสินค้าไปแบบไม่มีคุณภาพ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายตลาดเนี่ย อ่า ฝ่ายตลาดมาแล้วตลาดมาแล้ว เจ้าของแผนนี่จริงๆ อ่าตบมือฝ่ายตลาดครับ
Penyo tu ha.
อธิบายอธิบาย อันนี้นี่นี่นี่ที่กี่ที่กี่ เอาตามที่อธิบายที่เขียนอ่ะ โอเค โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ คือในฝ่ายการตลาดเนี่ย เราก็อย่าบอกนะครับว่าเราเราทำงานตามนโยบายเหมือนกัน ตลาดของเรา อ่าเดี๋ยวบางบางครับฟังก่อนแป๊บหนึ่ง ตลาดของเราเนี่ย ตลาดตลาดของเราเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าเรากำหนดเมื่อกี้ว่าเรามีสามร้อยชั้นวาง ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีห้าร้านค้าต้นแบบ และก็มีสินค้าที่ตั้งเป้าไว้ว่าสองร้อยกลุ่มภายในหนึ่งปี สองร้อยกลุ่มภายในหนึ่งปี หนึ่งพัน เอส เค ยู การตลาดเนี่ยครับคืองานสำคัญ คือสิ่งที่จะเอาไปกระจายสินค้าของพวกท่านเหล่านั้นเข้าสู่ผู้บริโภค เพราะฉะนั้น ตลาดวันนี้เลยจำเป็น ที่จะต้องมาประสานกับทุกฝ่าย ฝ่ายพัฒนาร้านค้าต้นแบบบอกว่าต้องการที่จะสร้างมินิมาร์ท เขาประสานสถาปนิกสร้างร้านค้ามาคนที่ขาย ก็คือฝ่ายตลาด ขายแฟรนไชส์ทำโมทำโมเดลร้านค้าต้นแบบนะหาจุดวางสินค้าตามค่ายทหารตามร้านค้าต่างๆนั่นคือระบบออฟไลน์ระบบออนไลน์คือฝ่ายตลาดจะต้อง ขายหาเว็บไซต์ลงไปทำสินค้าในโลกออนไลน์งานอีกเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยพูดง่ายๆคือจะเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคอ่า นะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับฝ่ายคลังสินค้าต่อเลยครับ เอาตบมือให้ฝ่ายคลังสินค้าครับ